สวัสดีค่ะ เช็คอินวอลเลย์บอลค่ะ ในวันนี้นะคะ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และเจ้าหน้าที่สตาฟโค้ชที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ณ ประเทศเนเธอร์แลนด์และประเทศโปแลนด์ โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มกันที่ตำแหน่งเซตเตอร์ หรือตำแหน่งมือเซตนะคะ พรพรรณ เกิดปราชญ์ ณัฐณิชา ใจแสน ตามมาด้วยตำแหน่ง Opposite Hitter ตัวตีตรงข้ามหรือที่เรารู้จักกันในตำแหน่งบีหลังนั่นเองค่ะ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ธนัชชา สุขสด ถัดมาที่ตำแหน่ง Outside Hitter หรือตำแหน่งตัวตบหัวเสานั่นเองค่ะ อัจฉราพร คงยศ ชัชชุอร โมกศรี ศศิภาพร จันทรวิสูตร คัทลีย์ ปิ่นสุวรรณ ตามมาด้วยตำแหน่ง Middle Blocker หรือตัวบล็อกกลาง ทัดดาว นึกแจ้ง หัตถยา บำรุงสุข ฑิชากร บุญเลิศ วัชรียา นวลแจ่ม และตำแหน่งสุดท้ายค่ะ เป็นตำแหน่งของ ลิเบโร หรือตัวรับอิสระ ปิยะนุช แป้นน้อย ณัฎฐพร สนิทกลาง ซึ่งทีมสาวไทยของเรานะคะ จะออกเดินทางไปทำการแข่งขันในวันที่ 20 กันยายน 2565 นะคะ นัดแรกจะลงสนามพบกับตุรกีในวันที่ 24 กันยายน เวลา 18 นาฬิกา เป็นเวลาตามประเทศไทยนะคะ อย่าลืมรับชมและให้กำลังใจทีมสาวไทยของเรากันด้วยนะคะ สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง Workpoint 23 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ กรุณาเม้นกันด้วยความสุภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ